รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือนครั้งที่สอง นางสาวราตรีเทียนดำ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลปราจีนบุรี โรงเรียนอนุบาลปราจีนบุรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขตหนึ่ง เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก แบ่งเป็นสามหลักสูตร คือหลักสูตรห้องเรียนมาตรฐานสากล หลักสูตรห้องเรียนสองภาษา หลักสูตรห้องเรียนวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ บริหารงานโดย นางสาวราตรีเทียนดำ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา มีรองผู้อำนวยการสถานศึกษาจำนวนสามท่าน และมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน เก้าสิบสอง คน มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด คน ข้าพเจ้ามีการดำเนินงานตามนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ และมีผลสำเร็จในการดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ด้านความปลอดภัย จัดทำแผนเผชิญเหตุและการเฝ้าระวังติดตาม จัดทำคู่มือสถานศึกษาปลอดภัย โดยมุ่งเน้นพัฒนาระบบและกลไกในการดูแลความปลอดภัย โดยจัดทำคู่มือสถานศึกษาปลอดภัย เพื่อการป้องกัน ดูแล ช่วยเหลือเยียวยา และแก้ปัญหาจากภัยพิบัติ และภัยคุกคามทุกรูปแบบ จัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการมีสุขภาวะที่ดีของนักเรียน ตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข สอง ด้านโอกาส เป็นสถานศึกษาต้นแบบในการจัดการศึกษาปฐมวัย และมีการพัฒนามาตรฐาน และคุณภาพการศึกษาปฐมวัย ร่วมกับหน่วยงานทุกสังกัด ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้ได้รับการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ดำเนินการโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยกำหนดให้ครูเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคน จัดหาทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่มีความจำเป็น และการทำประกันชีวิตให้กับนักเรียนทุกคน ให้ความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ อาทิเช่น เป็นสนามสอบครูผู้ช่วย เป็นสนามสอบการแข่งขันทักษะวิชาการนานาชาติ จัดกิจกรรมวันเกียรติยศของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขตหนึ่ง ดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่มีสภาพความเป็นอยู่ไม่เหมาะสม จนกระทั่งได้รับความอนุเคราะห์จากนายรณรงค์เพชรจินดา ผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรี นางณภาพันธ์นาดี ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขตหนึ่ง สำนักงานกาชาดจังหวัดปราจีนบุรี พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดปราจีนบุรี และเทศบาลเมืองปราจีนบุรี เพื่อเข้าดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนอนุบาลปราจีนบุรี สาม ด้านคุณภาพ ดำเนินการจัดการด้านวิชาการ ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน ยกระดับผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนตลอดปีการศึกษา ทำให้มีผลคะแนนเฉลี่ยโอเน็ตสูงกว่าระดับประเทศทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ และส่งเสริมศักยภาพผู้เรียนทุกๆด้านอย่างเต็มที่ทำให้ผู้เรียนมีผลการเรียนรู้ในด้านที่ได้รับการส่งเสริมโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์ สี่ ด้านประสิทธิภาพ จัดทำหลักสูตรตามแนวทางโรงเรียนมาตรฐานสากล ส่งเสริมให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จัดทำวิจัยชั้นเรียน และจัดทำนวัตกรรมทางการศึกษา เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาผู้เรียนอย่างมีคุณภาพ ส่งเสริมให้มีการนิเทศการศึกษา การพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายใน และมาตรฐานการศึกษา การส่งเสริมโรงเรียนให้มีความเข้มแข็งทางวิชาการ เพื่อจัดกระบวนการเรียนรู้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียนโรงเรียนได้รับการประกันคุณภาพภายนอก พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การศึกษาประถมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ภารกิจหลักในการจัดการศึกษา หนึ่ง ด้านวิชาการ ด้านการบริหารวิชาการ จัดทำคู่มือบริหารงานด้านวิชาการ หลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรท้องถิ่นมีการวางแผนด้านวิชาการ โดยพัฒนากระบวนการเรียนรู้ การวัดประเมินผล การวิจัย ส่งเสริมให้มีแหล่งเรียนรู้ การนิเทศการศึกษา การพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายใน และมาตรฐานการศึกษา มีการส่งเสริมชุมชนให้มีความเข้มแข็งทางวิชาการ โดยการประสานความร่วมมือกับองค์กรอื่น การพัฒนาและใช้สื่อเทคโนโลยีในการศึกษา เพื่อจัดกระบวนการเรียนรู้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ส่งผลให้นักเรียนมีทักษะในการแสวงหาความรู้ได้ด้วยตนเอง มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ มีทักษะในการดำรงชีวิต กล้าแสดงออก มีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ประเพณี ศิลปวัฒนธรรมไทย และภูมิปัญญาท้องถิ่น ทำให้ผู้เรียนมีผลการเรียนรู้ในด้านที่ได้รับการส่งเสริม โดดเด่นเป็นที่ประจักษ์ด้านงบประมาณ ดำเนินการจัดทำคู่มือบริหารงานด้านงบประมาณ ปฏิบัติตามแผนการใช้จ่ายเงินงบประมาณ จัดทำรายงานทางการเงินและงบการเงิน จัดทำหรือจัดหาแบบพิมพ์บัญชีทะเบียน และรายงานอย่างเป็นระบบโปร่งใส และสามารถตรวจสอบได้ ด้านบริหารงานบุคคล ดำเนินการบริหารจัดการ ด้านงานบุคคล โดยจัดทำคู่มือบริหารงานบุคคลของสถานศึกษา มีการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา การส่งเสริมศักยภาพบุคลากรทุกระดับให้มีทักษะวิชาชีพ สามารถจัดกระบวนการเรียนรู้และพัฒนาคุณภาพการศึกษา ส่งเสริมให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พัฒนาตนเองให้มีความรู้ ความสามารถ และทักษะในการจัดการเรียนการสอน โดยรูปแบบที่เหมาะสมและหลากหลายเพื่อพัฒนาตนเอง และผู้เรียนให้มีประสิทธิภาพด้านบริหารงานทั่วไป ดำเนินการบริหารจัดการด้านบริหารงานทั่วไป โดยจัดทำคู่มือบริหารงานทั่วไปของสถานศึกษา ที่มุ่งเน้นการพัฒนาระบบและเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศ การจัดระบบการบริหารและการพัฒนาองค์กร การพัฒนามาตรฐานการปฏิบัติงาน การดูแลอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อม การประสานราชการส่วนภูมิภาคและส่วนท้องถิ่น การรายงานผลการปฏิบัติงาน และแนวทางการจัดกิจกรรม เพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนักเรียนการปฏิบัติภารกิจตามบริบทของสถานศึกษา จากการปฏิบัติภารกิจตามนโยบายของรัฐบาลกระทรวงศึกษาธิการ และภารกิจหลักตามบริบทของสถานศึกษา ส่งผลให้ได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ รางวัลสถานศึกษาที่มีระบบกลไกการบริหาร จัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพ ระดับยอดเยี่ยม ประเภทสถานศึกษาขนาดใหญ่ ไอ คิว เอ Award รางวัลสถานศึกษาที่นักเรียนมีความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นักเรียนมีผู้ที่สอบได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน ความสามารถด้านการอ่านออกเสียง และการอ่านรู้เรื่อง รางวัลโรงเรียนที่มีผลคะแนนเฉลี่ยโอเน็ตสูงกว่าระดับประเทศทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ รางวัลบุคคลต้นแบบ การพัฒนานวัตกรรมการศึกษาโรงเรียนต้นแบบนวัตกรรม การสอนระดับประถมวัยจำนวนหนึ่งราย ได้แก่นางสาวหทัยรัตน์ศรีประเสริฐ รางวัลบุคคลต้นแบบ การพัฒนานวัตกรรมการศึกษา โรงเรียนต้นแบบนวัตกรรมการสอนระดับขั้นพื้นฐาน จำนวนสามราย ได้แก่ นางหัตถยาทาเกิด นางเบญจวรรณสุนทรชัย และนางปัจจิมาขุมทอง รางวัลรองชนะเลิศเหรียญทองอันดับหนึ่ง กิจกรรมการแข่งขัน การสร้างภาพด้วยการฉีกตัดปะกระดาษ ประถมวัย การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับภาค ภาคกลาง และภาคตะวันออก ครั้งที่ เจ็ดสิบ รางวัลรองชนะเลิศเหรียญทองอันดับสอง การแข่งขัน Multi Skill Competition ระดับ ป สี่ ถึง ป หก การแข่งขันทักษะภาษาอังกฤษ มหกรรมวิชาการห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษระดับชาติ ภาคกลาง จากการบริหารงานของข้าพเจ้า ทำให้โรงเรียนมีการพัฒนางานด้านการบริหารสถานศึกษาทั้งสี่ฝ่าย ความเป็นผู้นำทางวิชาการอย่างครอบคลุม รอบด้าน อย่างมีประสิทธิภาพ มีการบริหารเชิงกลยุทธ์ และพัฒนานวัตกรรม มีการนำนวัตกรรม บัวแก้วโมเดล มาใช้ในการพัฒนาบริหารจัดการโรงเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ มีกิจกรรมที่ส่งเสริม และพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรมจริยธรรม ค่านิยมที่พึงประสงค์ มีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีสุขนิสัย สุขภาพกาย สุขภาพจิตที่ดี โดยมีสภานักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ร่วมกันในการพัฒนาโรงเรียน ส่งเสริมให้ครูมีความรู้ ความสามารถตามมาตรฐานวิชาชีพ และพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เป็นสถานศึกษาปลอดภัย โดยนักเรียนได้รับการดูแลตามขั้นตอนและทั่วถึง เรา มีความมุ่งมั่นในการพัฒนานักเรียนทุกคนให้เรียนรู้อย่างปลอดภัย และมีความสุข ภายใต้หลังคาสีฟ้าขาวนี้ อนุบาล ปราจีนบุรี